ท็อปท็อปท็อป เจ๋ง นี่แหละที่ฉันต้องการ งั้นก็สาวๆมาเริ่มกันเลยดีมะ แล้วเข้าแอนนี่ ฉันชอบหมากฝรั่งที่สุดเลยฉันทำลูกโป่งใหญ่ๆด้วย ดูสิมันกำลังออกมาแล้ว ต้องมากกว่านี้อีกนิดนึงเกือบจะได้แล้ว โอ้ โทษทีนะบริตนี่ ทำไมเป็นฉันล่ะ เอาไม่นะ อ๋อคิ้วฉัน เอาต้องมันกับที่เดิมด้วย โอ้หยุดหัวเราะนะ มันได้ผล เร็วเข้าเอมม่าไม่เอาเซอร์ไพรส์แล้วนะ ไม่มีกระดาษห่อด้วย อันแรก แล้วก็อันที่สองและสามและอันสุดท้าย ดูและจำเอาไว้นะ อันนี้ดูนะเครื่องบินกำลังบินเข้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเธอถึงหัวเราะล่ะ โอเคฉันจะกินมันแบบนี้ก็ได้ ช่างมันละกัน เย้น่าขยะแขยงสุดๆเลยเธอนี่โสโครกจริงๆเอมม่า โอเคที่ห่อไม่จำเป็นแล้วฉันต้องเอามันออกก่อน เยี่ยมเลยตอนนี้มาจัดการหมากฝรั่งกันเถอะ นี่แหละวิธีกินเยี่ยมตอนนี้ฉันจะผูกมันไว้ คอยดูนะ ใช่แล้วสาวๆอิจฉาไว้เถอะนะฉันจะมัดมันไว้กับเก้าอี้แล้วก็ อีกด้านแล้วก็อีกด้านอีกด้าน โอ้นี่ไม่เลวเลย ฉันมีลูกโป่งหลายลูกเลยบ๊ายบายเจอกันนะสาวๆอะไรอะ วิวดีมากเลย สวยจัง โดนัทเหรอ ว้าวมีหลายอันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ และทั้งหมดนี่สำหรับฉันคนสวย โอ้ฉันเสียใจด้วยนะอันนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ โอเคฉันจะเริ่มแล้วนะช้อนส้อมและแน่นอนผ้าเช็ดปากด้วย แล้วก็ชิ้นเล็กๆสำหรับชิมก่อน รสชาติคุณภาพเลย อร่อยจังเลย เยี่ยมมาก ฝากความชมไปให้เชฟด้วยนะ สมบูรณ์แบบ เชิญเลย เอาล่ะระวังนะโดนัทบริตนี่มาแล้ว อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก สองคำในครั้งเดียว มีวิธีกินมันได้อีกไหมนะ บางที ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะแซนด์วิช โดนัทกับโดนัทเจ๋งเลย ฉันรู้สึกว่าฉันอิ่มแล้วล่ะ
Oh my.
เอาเลยเอมม่า
Okay.
พวกเธออยากกินมันแบบไหนล่ะ โอ้ใช่ ฉันนึกออกแล้วล่ะฉันเอามันมาทำตึกสูงๆให้สูงเท่าที่สูงได้ และสูงได้อีก ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้บันไดในการตัวช่วยแล้วล่ะ
What? Oh.
เอาละนะ สุดท้ายแล้ว พวกเธอชอบไหมล่ะสาวๆใช่มันสูงมากเลยใช่ไหมะ ตอนนี้ก็กินได้ อร่อยจัง โอ้โอ้ตึกกำลังถล่มแล้วระวังและฉันกำลังจะล้ม นี่และอาม่าไปไหนแล้วล่ะ เธออยู่นั่นไง <laughs> พวกเธอหัวเราะอะไรกัน แล้วโดนัทนี่มันอร่อยจริงๆเลย โทษทีนะสาวๆแล้วทำไมฉันต้องการไข่หนึ่งใบด้วย แล้วใครกันต้องการไข่เป็นโหลเนี่ย แล้วทำไมฉันต้องการไข่เป็นภูเขาด้วยอะบริตนี่เธอคนแรก ไม่
Oh no! Okay.
ก็ได้ฉันต้องกินมันอยู่ดี งั้นก็ไม่อยากกินเลยโอ้น่าขยะแขยงที่สุดเลย โอ้ มันจะออกมาแล้วล่ะ โอ้ฉันเอาอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะมาเจอบริตนี่นักคาราเต้สักหน่อยสิ นี่ไงยะ อย่ากระพริบตาเลยยะ เรียบร้อยน่าประทับใจใช่ไหมะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้ถึงเวลาดื่มไข่แล้วล่ะ เข้มแข็งไว้บริตนี่ โอ้มันอยู่ในปากฉันแล้ว อันสุดท้ายเร็วเข้า โอ้ย ไม่มันน่าขยะแขยงมากเลย โอ้ยเร็วเข้าอันนี้ โอ้ย ฉันรับมือกับไข่เป็นภูเขาไม่ไหวนะ แต่เดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่ โอ้ไม่นะ ไม่ใช่ที่หน้าฉัน โอ้ ช่วยด้วย โอ้ไม่ฉันเต็มไปด้วยไข่เลยแล้วมันเจ็บมากหน้าฉันมีแต่เมือกเหนียวๆฉันมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย เล็กจังเลย
Oh.
เออใช่มันฝรั่งของโปรดของฉันเลย อะไรนะ
Uh-oh.
ว้าวว้าวว้าว ฉันไม่เคยเห็นฝรั่งทอดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยโชคดีจัง ไม่เหมือนเอมม่า เป็นไงเดีย คุณหมอเอมม่าอยู่กับคุณแล้ว มาทดลองตัวอย่างกัน มันก็ดูเหมือนมันฝรั่งทอดทั่วไปนะ แต่ดูเหมือนว่าต้องทดสอบดู
Okay.
ก็ไม่เลวเลย เอาล่ะบรินี่ตาเธอ เย้ถึงเวลากินมันฝรั่งทอดแล้ว อ๋อเปิดไม่ออกอะ ออกสิ อ๋อ กระป๋องโง่ฉันจะตัดแก ดีขึ้นเยอะเลยถึงเวลากินมันแล้ว ดูนะฉันรับมันด้วยปาก อร่อยจังโอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ ฉันจะเริ่มกินจากรสไหนดีนะ อันนี้ละกัน ของโปรดฉันเลย โอ้โทษทีนะ ใช่แล้วหยุดไม่ได้แล้วล่ะฉันอยากกินอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ นี่ระวังหน่อยสิ มันอร่อยมากเลย นี่หยุดนะ เป็นไงเดีย แล้วแบบนี้เธอจะชอบไหม โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยฉันถูกโจมตี โอ้ไม่
Okay.
งั้นก็ ผักเลย ไม่ใช่มันฝรั่งของฉันเธอทำมันพังหมดเลยโอ้ฉันยังมีชีวิตอยู่นะ
Oh.
โอ้ทำได้ดีมากตีมือกันหน่อย แล้วเรามีอะไรรอบนี้ล่ะ เซ็งจังมันน้อยมากเลย ว้าวเยลลี่สุดโปรดของฉันทั้งหมดเป็นของฉันเลย
Yes!
ดูก่อนสิว่าฉันมีเยอะขนาดไหน เธอต้องการอะไรอันนี้ <laughs> ไม่เอานะ โอเคโอเคฉันจะกินเยลลี่ของฉันแล้วล่ะ อร่อยจังเลย
What?
เอาแต่มันยังไม่พอนะสิ
Okay.
ตอนนี้ก็ตาฉันแล้วดูสิฉันจะเล่นมายากลโยนมันเข้าปากด้วย โอ้อร่อยจังเลยขอบคุณ ฉันอยากกินอีก ดูสิว่าฉันมีเยอะขนาดไหน โอ้ไม่นะทำไมมันหมดเร็วจังเลย นี่เป็นชั้นสุดท้ายแล้วล่ะสิ โอ้ไม่ นี่เอามือออกไปนะ ฉันจัดการเยลลี่ของตัวเองได้
Could you please?
แบ่งบ้างสิบรินนี่ ใช่แบ่งหน่อยนะบรินนี่ เลิกพยายามเถอะสาวๆฉันกินทุกอย่างหมดแล้วล่ะ อร่อยจังเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย อ๋อ ฉันมีตาเต็มไปหมดเลยช่วยด้วย
เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย
ทำไมเยอะมากเลยส่วนฉันได้แค่ลูกตาเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่าเมล่าอารมณ์ไม่ดีละฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่าดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่าเธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกซ์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างนั้นมันต้องอร่อยมากๆฉันไม่ใช่ถังขยะนะเลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์ อย่าตัดพวกเราด้วยเลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ
Oh.
ทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย
ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสต์กับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออกแน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อยแต่มันน่าเบื่อเกินไปมาสร้างตึกสูงๆกันเถอะมันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าวอเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้
แน่นอน
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า
Oh no!
พวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว
อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ
ไม่เป็นไรหมวกกันน็อกช่วยฉันได้แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าวมันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย
และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่ เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Oh. Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี
Okay.
ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดูและพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน อร่อย
ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก
หยุด
และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้
มันอร่อยแต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆแต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆเธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว
กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ
จูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน
เอาให้ตาย ไม่จริง
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์
ไหน
พวกเธอนี่ซื่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้
ฉันกินหมดแล้ว
และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป
ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก
เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า